สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรโอ ไม่ถึงกระโดนก็โอเคนะประมาณนั้นก็โอเค สำหรับเครื่อง Samsung Galaxy A7 2018 จาก One to Call ของ AIS ก็คือระบบเติมเงินเป็นระบบเติมเงิน เห็นแล้วโอเคดีนะมันโอเคดี อันนี้เรามาดูสเปคกันก่อนก็แล้วกันสเปคเนี่ยเอาราคาเนี่ยนะก็ 8,990 บาทเนาะราคาตั้งตอนออกมารู้สึกเป็นหมื่นนะแต่รู้สึกเปลี่ยนหรือยังไงก็ไม่รู้เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ว่ากันหรอกว่าไปตามสภาพโอเค อ้าว อ่ะไปดูสเปคกันก็ เดี๋ยวนะ ดูสเปคก็ขนาด159 160 160 10 16 เซนนะเอาง่ายๆ16 เซนกว้าง 7.6 หนา 7.5 เครื่องบางนะไม่ใช่เครื่องหนาน้ำหนัก168 กรัม เครื่องเนี่ยรองรับ 4G 2 ซิมแถมถาดซิมก็เป็นแบบ 3 สล็อตก็คือใส่ได้ 2 ซิมพร้อม micro SD card ดี ตรงนี้ถือว่าดีนะหน้าจอเนี่ย 6 นิ้วไม่ต้องใหญ่โตโอฬารนักรู้สึกไม่ไหวเหมือนกัน ใหญ่มากมันเกะกะไม่ว่าแต่คนชอบใหญ่ๆก็อีกเรื่องหนึ่งนะไม่เกี่ยวกันอันนี้ มีตรวจสอบลายนิ้วมือสแกนใบหน้าว่าไปนะ สวยงามตามท้องเรื่องก็ว่างั้นระบบปฏิบัติการ Android 8.0 อยู่กับค่ายใหญ่เขาอัปเกรดให้อยู่แล้วCPU Exynos 7885 ความเร็ว 2.2 กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำในเครื่องแรม 4 ROM 64 ก็ถือว่าเหลือเหลือสำหรับผมนะ สำหรับคุณก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าชอบติดแอปเยอะๆก็อาจจะถือว่าไม่เหลือเว้ย รองรับ micro SD card 512 กิกะไบต์กล้องหลัง 24 บวก 8 บวก 5นะแล้วก็ กล้องหน้า 24 ล้าน กล้องหลังเท่าไหร่นะ24 24 เท่ากันโอเคแล้วก็ แบตเตอรี่ 3,300 มิลลิแอมสเปคถือว่า ก็โอเค ก็โอเค ทำไมเขาโอเคคือมันดีหมดนะยกเว้นแบตเนี่ยนะพี่ มันไม่พอสำหรับผมมันไม่พอมันอยู่ไม่ได้ทั้งวันน่ะพี่แต่ถ้าพี่ใช้น้อยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ต้องคุยกับตัวเองก่อน ว่าตัวพี่เองเป็นคนใช้เยอะไหมถ้าใช้โทรศัพท์ ในแบต 3,000 มันอยู่ไม่ได้ทั้งวันต้องชาร์จตลอดอันนี้ถือว่าไม่ควร <laughs> ถือว่าไม่ควร ควรจะไปหารุ่นอื่นนะรุ่นออกใหม่มีแล้วอันนี้เป็น โปรโมชั่นของ AIS เครื่องสมาร์ทโฟนราคาพิเศษไม่ติดสัญญาเป็นระบบเติมเงินนี่ Samsung Galaxy A7 64 กิกแหวกให้ดูก่อนเดี๋ยว64 กิกนะจ๊ะราคาตั้งนี่ แล้วก็ อย่าไปสนราคาอย่างอื่นเลยเอานี่เลยเบ็ดเสร็จเลยดีกว่ากำตังไปเท่านี้พี่ ต้องเป็นลูกค้าเขานะพี่ต้องมีซิมเขาหรือจะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ได้ลูกค้าเติมเงินน่ะนะพี่เป็นรายเดือนพี่เปลี่ยนเป็นเติมเงินก็ได้ตามใจแล้วแต่ชอบ อ่ะ ในราคา 7,560 บาทก็ไปหาดูก็แล้วกันพี่คิดว่าพี่หาราคานี้ได้ไหมล่ะแต่ผมหาได้ถูกกว่านี้นิดหน่อยโอเค ถ้าถูกกว่านี้นิดหน่อยไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเพราะสิ่งที่ได้มามันก็ไม่ค่อยปลาบปลื้มประโลมใจเท่าไหร่โปรมันเปลี่ยนน่ะ อันนี้เป็นโปรที่จ่ายค่าโปรโมชั่น 1,100 นะจ่ายค่าโปรโมชั่น 1,100 ได้อะไรได้อินเทอร์เน็ตเดือนละ8กิกไปใช้2เดือนโอ้ พอไหมเล่า <laughs> ถามตัวเอง อย่าถามผมนะผมไม่พอ อันนี้เป็นความเร็วไม่ใช่ความเร็วคงที่เป็นความเร็ว 3G 4G แล้วแต่เครื่องมันจับได้เลยแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ 4G ทั้งนั้นนะแป้นนะเอ้ยเอาง่ายๆอินเทอร์เน็ตให้ใช้2เดือนเดือนละ8กิก ถามหมด8กิกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เนี่ยนะต้องมาดูข้างล่างสินี่ เป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ได้ย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้แต่ต้องย้ายให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็เป็นลูกค้าปัจจุบันในระบบเติมเงินได้สิทธิ์นั้นซื้อ รับสิทธิ์ได้เพียง1ครั้ง สมัครรับสิทธิ์ได้เพียง1ครั้ง ค่าบริการเหมาจ่ายรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นั้นรวมไปแล้วนี่ไม่มีปัญหานะอันนี้ ไม่ใช่โธ่พี่นี่ เดี๋ยว อันนี้ราคาพิเศษมีซูเปอร์ Wi-Fi ให้ด้วยอันนี้ต้องบอกว่าต้องใช้ซิมร่วมกับเครื่องโทรศัพท์ พิเศษอย่างต่อเนื่องหากเปลี่ยนซิม และเครื่องโทรศัพท์สิทธิ์ในการใช้อินเทอร์เน็ตนั้นมันจะสิ้นสุดลงเพราะฉะนั้น รับสิทธิ์แล้วต้องใช้ซิมที่รับสิทธิ์นั้นอยู่ในเครื่องไปเลย2เดือนนะถอดออกไม่ได้หมด8กิกแล้ววิ่ง 128K ก็มันก็ไม่จำกัดหรอกแต่มันออกจะเหนื่อยหน่อยต้องพี่ใช้เกิน8กิกนะถึงจะบอกว่าโปรแค่โอมันไม่โดนไกตอนนี้แหละ อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจไม่สามารถโอเคก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ <laughs> มีแค่นี้เอง ก็โอดีเอาง่ายๆมันก็โอดีนะคุณไปหาซื้อเครื่องในราคานี้ได้ไหมเล่าหรือว่าหาเครื่องถ้าคุณหาซื้อเครื่องในราคา 8,990 บาทแล้วไม่ถูกกว่านี้เลยผมก็แนะนำว่าไปเติมเงินกับเขาดีกว่า แต่ถ้าหาซื้อเครื่องได้ถูกกว่านี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นโปรโอที่เอามาฝากกันดูแล้วมันก็โอเคดีคำถามแรก คุณหาเครื่องได้ถูกกว่านี้ไหม จากราคาที่เขาให้เนี่ยนะหาเครื่องได้ถูกกว่านี้ไหมในราคา 7,560 บาท หาถูกกว่านี้ต้องชั่งใจอย่างที่สองที่เป็นคำถามมันจะเหมาะกับคุณไหมเพราะอินเทอร์เน็ตคุณจะได้แค่เดือนละ8กิกเท่านั้นเองนะ ใช้ไป2เดือนก็เพลินๆถ้าใช้ ไม่มากนักใช้เพียงแค่ on ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอใน YouTube อยู่แท็บอะไรเยอะแยะ ดูบ้างมันดูได้แต่มันก็จะตะบี้ตะบันดูไม่ได้เข้าใจไหม อธิบายยากจัง ต้องดูว่าคุณใช้งาน เป็นยังไงไปดูในตั้งค่าไปดูตั้งค่าดูการใช้ข้อมูลคุณว่าคุณใช้ตกเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ถึงตรงนี้อาทิเช่นใช้อยู่เดือนสัก4กิกเงี้ยโอเคเลยนะเผื่อเหลือเผื่อขาดบวกลบนิดหน่อยมันไม่ทบให้พี่นะมันตัดเลย อันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับโปรโอนะ Samsung Galaxy A7 จาก AIS 12Call แบบเติมเงินก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ